Port hammered through the crowd though
นี่หน้ามัน
by Jordi Alba.
ได้ได้
And
มันยืนอยู่สักพักอยู่เนี่ย แต่ว่าต้องเบิ่งกล้องนี่ว่ามันเอิ้นบ่
Spain have a prompt lead.
แต่มันเบิ่งย้อนหลังบ่ได้แม่นบ่
เบิ่งถ่ายหน้าเลยฉันยิบไปฉันสิออก
กล้อง
Well, there is a huge chunk of good fortune in here, but it's the old adage, if you don't shoot, you don't score. And that's exactly what Spain do here. Jordi Alba just fires it goalwards, but it's the deflection that gives Sommer absolutely no chances. Zakaria, who it comes off, you know, he just hangs out a leg. It's that late reaction, doesn't see the ball till late, and he just sticks out a leg, and it could go anywhere.
โอ้คนขี้รัก
And unfortunately for Switzerland, it's ended up in the back of the net.
นี่มันยังบ่ไปบัดนี้บักเก็กกับอีไอ้นั่นมา
He's never going to get there.
กับอีไอ้เนี่ยมายืนอยู่นี่มันเห็นบักเก็กมาไง
It's a very, very good start.
บักเก็กกับลูกมา มัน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 เห็นกล้องแล้วมันหลบหลบกล้อง
Every chance
เนี่ยบักเก็กกับอีไอ้นั่นมา
Supporters, that, that could go down as the tenth own goal of these European Championships.
Yeah. ซื้อลิ้นชักไหม
ลงไปแล้วกระบอกกับที่ว่าพี่ซี่
ปกติของยังไม่ได้ไปเหมือนกันลูก
แล้วมันจำเป็น
ไปไปเอ็กซิเดนต์อีกแล้วได้ว่าประสานไปส่งเลยป่ะนะ อันนี้กับนี่คนละราคานะลูก อันนี้สิบสองนี่สิบบาท
อันนี้เท่าไหร่
สามสิบได้ยังอ้าว
ไปเข้าห้องน้ำเพียง สี่ นาทีค่ะ
ช่วงช่วงช่วงคนร้ายเข้ามาแม่นบ่ครับ
ช่วงคนร้ายเข้ามาไปเข้าห้องน้ำค่ะ แป๊บเดียวเสี้ยววินาที
เวลาออกมาเจอคนร้ายไหม
เวลาออกมาไม่เจอคนร้ายแต่เจอลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ตอนนั้นก็รู้แล้วว่าของหาย ค่ะ
มีมีอะไรบ้างครับที่หายไป
อ่า มีกระเป๋ากุญแจสำรองรถใหญ่หนึ่งชุด แล้วก็สำรองมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน แล้วก็พร้อมด้วยเงินทอนอยู่ในเก๊ะนั่นแหละค่ะ เราก็ไม่ประมาณไม่ได้เนาะว่าเท่าไหร่มันเป็นเงินทอนค่ะอยู่ในนั้นน่ะ แต่คงจะไม่เยอะมาอะไรมากมายหรอกค่ะ ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปก็ฝากเตือนค่ะ เตือนตัวเองแล้วก็เตือนเพื่อนร่วมอาชีพเป็นร้านขายของชำค่ะ ในหมู่บ้านหรือที่ต่างๆ คือโจรผู้ร้ายตอนนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดค่ะ ข้าวยากหมากแพง ก็จะระวังตัวให้มากขึ้น แล้วก็ฝากเตือนเพื่อนๆร่วมอาชีพเดียวกันค้าขายค่ะ โจรเยอะมากตอนนี้มาทุกรูปแบบ มาทุกรูปทักทุกทุกอย่างทุกแบบที่มันจะเอาเราได้ เราเผลอแป๊บเดียวแค่สี่นาทีไปเข้าห้องน้ำมันก็เอาของเราไปแล้วค่ะ ถ้าไม่มีลูกค้ากลุ่มอื่นมาช่วย เราก็คงจะไปเยอะกว่านั้น หมดเยอะกว่านั้น มันน่าจะเอาเยอะกว่านั้นในคลิปนะคะ ดูคลิปเอาค่ะว่าคนร้ายมันขนาดไหน แค่แป๊บเดียว เข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแป๊บเดียวค่ะ จะไม่ให้แม่ค้าเข้าห้องน้ำเลยหรือคะ?